ขอให้พระองค์ท่านมีความสุข
กติกาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวครูท้วมจะพูดคำขวัญของฝายมีชีวิต ทีนี้พอครูท้วมจบปั๊บครูท้วมจะพูดคำว่าฝายมีชีวิต ทีนี้เราก็เติมชื่อของฝายมีชีวิตที่ชื่อว่า วังแซวห้วยวังแซว เราจะพูดพร้อมๆกันคำว่าฝายมีชีวิตห้วยวังแซว เซ็ตเสียงฝายมีชีวิตนะพอครูท้วมบอกว่าฝายมีชีวิต เราจะบอกว่าห้วยวังแซวห้วยวังแซวห้วยวังแซวโอเค3 ครั้งนะครับ ตอนแรกฟังครูท้วมก่อนครับเชิญครับครูท้วม
คลองสวย น้ำใส ไหลตลอดปี สัตว์หลายหลากมี ดินดี ป่าอุดม เป็นเมืองขยายฝายมีชีวิต เสริมสร้างเศรษฐกิจ แก้วิกฤตสังคม เพื่อชุมชนยั่งยืนฝายมีชีวิต
ห้วยวังแซวห้วยวังแซวห้วยวังแซว